สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปานจะพามาปลูกข่านะคะ นี่นะคะยายปานปลูกเอาไว้ ปลูกใส่ตะกร้าเอาไว้นะคะกระถางแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นกระถางแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่เราจะสะดวกนะคะ ปลูกได้หมดละค่ะ เรามีพื้นที่น้อยเราก็ปลูกข่ากินได้นะคะ เอาไว้ในเข่งแบบนี้ เอาไว้ในตะกร้าแบบนี้ค่ะ ดินนะคะยายปานก็เตรียมไว้แล้วค่ะ จะเป็นดินร่วนซุยนะคะ ผสมปุ๋ยคอกเอาไว้แล้วนะคะ อันนี้ยายปานใช้ถุงรองนะคะ ใช้ถุงรองตะกร้าไว้ นะคะ แล้วก็ขุด หลุมที่เราจะปลูกเขานี่แหละ ปลูกง่ายๆ แค่เอาหัวลงไป อันนี้ยายปานเพิ่งขุดมา ก็เลยตัด ตัดลำต้นเขาออกนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ปลูกง่ายๆ เนี่ย ยายปานจะปลูกลงไปหมดเลย เดี๋ยวเขาก็แตกเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็ เนี่ยใช้ขุดลงไปอย่างเงี้ย ปลูกง่ายๆ ปลูกค่ะ ถ้าใครไม่มีต้นของเขานะคะ เราไปซื้อหัวเขาค่ะ ที่ตลาดมาปลูกได้เลย ปลูกง่ายๆ ปลูกทิ้งไว้เลยนะคะ ค่ะ ข่าตะไคร้สมุนไพรในบ้านเรา แล้วก็มีใบมะกรูดอีกอย่างหนึ่งนะคะ เนี่ยปลูก ปลูกง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำรดเลยนะคะ ต่อมานะคะยายปานจะใช้น้ำรดนะคะ เตรียมน้ำไว้นะคะ ประมาณสามลิตรค่ะยายปานจะใช้รด ในกระถางที่ปลูกข่านะคะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มชูกำลังนะคะยายปานจะใส่เข้าไปหนึ่งฝานะคะ อันนี้เร่งรากได้อย่างดีเลยนะคะ ให้กับพืชผักของเราค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นน้ำหมักเปลือกเงาะนะคะ ป้องกันเชื้อราได้อย่างดีเลยนะคะ กับพืชผักของเรายายปานก็จะเทลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งแก้ว ในเปลือกเงาะนี้นะคะ ที่เราเทลงไปเขาจะไม่เหม็นนะคะ ให้เติมน้ำลงไปได้เลยค่ะ ยายปานก็จะใช้รดเลยนะคะ ถ้าใครไม่มีเปลือกเงาะนะคะ ใช้ เปลือกมังคุดก็ได้ค่ะ ที่เราหมักเอาไว้นะคะ มาลดเลย หรือไม่ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อี เอ็ม พวกนี้ก็ใช้ลดได้นะคะ ป้องกันเชื้อราปูนขาวพวกนี้ก็ได้ค่ะ นี่ปานมีเปลือกเงาะอยู่ก็ใช้ลดไป ยายปังก็ขุดไปกินเยอะแล้วนะคะ เนี่ยในกระถางเนี่ยค่ะ เหลืออยู่ประมาณสามสี่ต้น นะคะ แต่ก่อนเขาเต็มกระถางอะค่ะ ก็จะแตกหน่อเร็วมากเลยนะคะ ขุดง่ายด้วยค่ะ ปลูกในกระถาง ปลูกข่านะคะ ปลูกง่ายๆค่ะ ก็ลองให้เพื่อนไปปลูกดูนะคะ ใครมีพื้นที่น้อยนะคะ บริเวณบ้านเราไม่เยอะอะค่ะ ก็ลองไปปลูกดูค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ